สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนนะครับ ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกลงตามเว็บไซต์ผูกตรงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรอาจจะมีการเดินทางที่มากขึ้น หรือได้ออกไปเข้าสังคมใหม่ๆมากขึ้น แต่การคบคนจะต้องระวัง เพราะบางคนอาจจะไม่ใช่มิตรที่แท้จริง แต่จะนำปัญหาและความขัดแย้งมาให้ท่านได้โดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องพิจารณาเลือกคบคนให้ดีๆ เพื่อลดปัญหาตรงนี้นะครับและในเดือนนี้ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ให้ท่านระวังจะพบเจอเหตุการณ์แปลกๆที่ปกติไม่ค่อยได้เจอ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษามากกว่าปกติได้นะครับ ส่วนเรื่องของการงานนะครับ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง การงานอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนัก เพราะจะต้องไปทำงานของคนอื่นๆมากกว่าปกติทำให้งานในส่วนของตนเองไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนช่วงของวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม การงานจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีมาก จะมีความสุขกับการทำงาน ทั้งงานหลักและงานเสริมงานอดิเรกถือว่าดีทั้งหมด ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา และปัญหาที่พบเจอนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาแปลกๆที่คนลัคนาราศีมังกรนั้นคาดไม่ถึงได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี การเงินจะมีความมั่นคง คนลัคนาราศีมังกรจะสามารถคิดพลิกแพลง หรือวางกลยุทธ์เพื่อหารายได้ที่ดีได้นะครับ และอาจจะมีโชคทางการเงินจากการได้พบปะกับผู้คนต่างๆ อย่างไรก็ดีให้คนลัคนาราศีมังกร หลีกเลี่ยงการหารายได้จากช่องทางที่ผิดกฎหมาย ผิดกฎระเบียบ หรือหารายได้โดยใช้เล่ห์กลต่างๆ เพราะจะทำให้ท่านเกิดความเดือดร้อนในภายหลังได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถือว่าไม่ค่อยที่จะดีมากนัก ระวังมีปัญหาบางอย่าง ทำให้รู้สึกห่างเหินจากคนในบ้านคนในครอบครัว ความสัมพันธ์มีการแปรเปลี่ยนไม่มั่นคง หรือคนในครอบครัวอาจจะมีการเจ็บป่วย หรือว่าเดินทางไกล ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครอบครัวมีความเสียหาย ต้องมีการซ่อมแซมเปลี่ยนใหม่เป็นต้นส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็จะปรับตัวดีขึ้นมาก มีความสุขสงบลงตัวภายในบ้านภายในครอบครัวที่มากขึ้น เข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ความรักจะดูมีหลากหลายอารมณ์นะครับ บางทีก็สุขสงบดี บางทีก็รู้สึกขัดแย้งกัน และมักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาในความสัมพันธ์ บางกรณีอาจจะได้มีการออกไปท่องเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆกับคนรักคู่ครองนะครับ หรือได้ออกไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ความรักอาจจะเริ่มมีความแปรปรวนมากขึ้น หรือคนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ยังพอรับคนใหม่ๆเข้ามาได้ แต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนแปลกๆ หรือว่าเจอกันในสถานการณ์ที่แปลกๆ บางครั้งอาจจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างชาติ ซึ่งบางเวลาก็จะเข้ากันได้ดี แต่บางเวลาก็จะขัดแย้งกันได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใครถ้าไม่จำเป็น เพราะความรักจะดูไม่มั่นคงมากนัก มักจะเป็นความรักแบบชั่วครั้งชั่วคราว หรือในบางกรณีก็อาจจะเป็นรักแบบทางไกลได้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดท่านใดสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ